ภาพที่ดีที่สุดในโลกของเรอัลมาดริด นี่คือภาพที่มีหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแห่งยุค ชายผู้ที่ได้บัลลงดอร์5สมัย ผู้สร้างสถิติมากมายในสนาม เป็นเหมือนตำนานที่เดินได้รวมอยู่ด้วย นี่คือภาพที่มีกองหลังที่ดีที่สุดในโลก ที่พร้อมหลั่งเลือดเพื่อทีม สู้สุดใจแบบที่ไม่มีกองหน้าคนไหนที่ทำให้เขาต้องกลัว นี่คือภาพที่มีกองกลางที่ดีที่สุดในโลก นักฟุตบอลรองเท้าขาวแต่แพรวๆไปด้วยวิสัยการจ่ายบอลสั้นยาว ที่โคตร world class นี่คือภาพที่มีแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลก ผู้ที่มีเท้าซ้ายที่เปี่ยมไปด้วยเทคนิค ความเร็ว และเกมรับที่ยอดเยี่ยม และเต็มไปด้วย passion ในสนาม นี่คือภาพที่มีปีกที่วิ่งไวที่สุดในโลก นักเตะผู้ที่สามารถแตะบอลฉีกและวิ่งอ้อมออกนอกสนามแซงคู่แข่ง แล้วกระชากบอลเข้าไปยิงแบบที่แฟนบอลทั้งโลกต้องอ้าปากค้าง นี่คือภาพที่มีนักเตะดาวเด่นจากฟุตบอลโลกปี 2014 ผู้ที่สร้างความฮือฮาด้วยการยิงประตูจนเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ และหนึ่งในประตูนั้นได้รางวัลกุ๊ดกัตอวอร์ด นี่คือภาพที่มีผู้จัดการทีมที่ถูกยกว่าดีที่สุดในโลก ชายผู้ที่ผ่านคำว่าตำนานนักเตะกับฉายาจิตรกรบนผืนหญ้า ผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์พาเรอัลมาดริดเป็นเจ้ายุโรป3สมัยในยุคของเขา นี่คือภาพที่มีประธานสโมสรที่เก่งที่สุดในโลก ผู้ที่สร้างโปรเจกต์กาลาติกอสทีมรวมดารา และรู้วิธีบริหารให้ทีมนั้น ยืนอยู่บนจุดสุดยอดของวงการฟุตบอล ที่นักเตะทุกคนใฝ่ฝันที่จะมาเล่นให้เรอัลมาดริด ทั้งหมดนี้คือหนึ่งภาพที่รวมความเป็นที่หนึ่งไว้ในภาพเดียวของเรอัลมาดริดสโมสรที่เปี่ยมไปด้วยความยิ่งใหญ่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปให้กับจารย์ด้วยนะทุกคน